พวกตัวพวกเนี้ยคือเอามาแทนตัวรุ่นเก่าที่เพิ่งออกไปประมาณปีสองปีที่แล้ว ที่จะเป็นตัวที่เขาอัปเกรด แต่เนี่ยคืออัปเกรดขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เห็นขนาดเล็กอย่างนี้ แต่ว่าสเปคแม่งจัดมาก อยากจะได้ vacuum สักตัว อย่างตัวนี้สอง stage นะคุณซิโร่เราไม่ต้องแบกตัวสิบกว่ากิโลขึ้นไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่
เราแบกแค่ตัวประมาณเนี้ยห้าโลเนี่ยขึ้นไปทำงานไวขึ้น
ทำงานได้ไวขึ้นความละเอียด เสร็จตัวนี้ปุ๊บ vac ต่อ เสร็จตัวนี้ปุ๊บ vac ต่อ เขาทำสบายอยู่แล้ว เรื่องของความร้อนเรื่องของอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
มอเตอร์ AC เขาเอาอยู่ สังเกตไหม
ใหญ่เบอร์
ว่ามันใหญ่ขึ้นนะ
<laughs>
แล้วก็มีตัวหนังสือบอกชัดเจน min max ใช้การผมชอบ
ใช่
ผมชอบ ผมชอบตรงนี้มากว่า
เออ
เออทำให้เห็นไปเลย
เออ
ไม่ไม่กัก ไม่กักเลยแบบรุ่นเล็กแล้วไม่กักเลย
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มารีวิวกันอีกแล้ว วันนี้จะเป็นการรีวิว
แวคคัมปั๊มของชูแวคชูแวค
ตัวนี้ของ ทูแวค Tasco นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็ที่เอามารีวิวเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสินค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม
ชาโก้ สดๆร้อนๆลูกค้าบางบางท่านก็ซื้อไปแล้วนะ
ใช่ร้อนๆอ่าการใช้งานก็
ซื้อไปช็อปนะครับ
Tasco อ่ะดีอยู่แล้ว เออ
ใช่คือพอปล่อยออกมาก็โอ้ย
อ่า หลายๆคนนะชอบเลยนะครับผมตัวนี้ก็มีรุ่นตัวความจริงอะซีรีส์เนี่ยมันออกมาสามตัว
คนมาชอบใช่
ก็คือจะมีตัวทางด้านของ
ครับ
ที บี อ่า สี่หนึ่ง บี เอส ที บี สี่หนึ่ง ซี เอส แล้วก็ ที บี สี่หนึ่ง ดี ดี สามตัวแตกต่างกันที่
เรื่องของ stage แล้วก็ตัว
stage แล้วก็ซี
ซี เอ็ม
เอฟ เอ็ม นะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะผมเป็นทางด้านของ หนึ่งจุดสี่ CFM อ่าส่วนอีกตัวหนึ่ง ที บี สี่หนึ่ง ซี เอส ตัวนั้นจะเป็น สาม ซี เอฟ เอ็มนั่นเองนะผมทุกตัวก็คือลงสูงสุด
ซี เอ็ม ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบ ไมครอนนะครับผม
เอาง่ายว่าตัวนี้ประมาณ สี่สิบ ลิตร
อืม
นะครับ ตัวที่เป็นตัว ซี เอส อ่ะคลาสสิกเป็นตัว แปดสิบสาม ลิตร คือที่เราเคยใช้กันมาก่อนหน้านี้แล้วก็ตัวนี้เป็น
อืม
ดี ดี นะครับ
อ่า
ซี หนึ่ง ดี ดี ตัวนี้จะเป็นสอง
อ่า
stage
สอง stage
อ่าเป็นสอง stage แต่ว่า สี่สิบ ลิตรเหมือนกัน สี่สิบลิตรเท่าตัวนี้คือเวลาจำรุ่นอ่ะ
อืม อ่า
อ่าไอตัวที่มันมันจะเป็น ซี บี สี่หนึ่ง เหมือนกันใช่ปะ
อืม
มันจะมี บี เอส ดี ดี แล้วก็ ซี เอส
อืม
ถูกไหมอ่าตัวเนี้ยมันเป็น
อ่าใช่
บี เอส เนี่ยมันคือรุ่น basic
อ๋อ basic basic
อ่า basic คือรุ่นเริ่มต้นไง
อ่า
เนี่ยตัวนี้คือรุ่นเริ่มต้นรุ่นแรกถูกไหมตัวเล็กที่สุด
เป็น basic ใช่
ถูกไหมอ่านี่คือ basic ครับสำหรับช่างทั่วไป หรือคือทำแอร์บ้านโดยเฉพาะเน้นพกพาสะดวกน้ำหนักเบานะครับจับกระชับมือตัวนี้ทำเป็นยางด้วยนะมีทั้งสองหุนแล้วก็ตัวนี้เท่าไหร่
อืม สามหุน
สามหุนเลยนะครับสำหรับสายสามหุนเลยนะครับโอ้โหแม่เจ้า
ใช่ ใหญ่มาก
อ่านะครับ
ปูดปาด
นะครับทำเป็นสามหุนออกมาแล้วก็เป็นสองหุนทั่วไปแล้วก็วาล์วตรงนี้ข้างในเขาเรียกว่า oil prevention valve นะครับวาล์วกันน้ำมันนะครับเวลาที่ลูกค้าไปใช้กับ
Oil Prevention ก็คือเป็น ถูกต้อง
micron gauge จะได้ไม่มีปัญหานะครับตัวนี้ช่วยระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบเต็มประสิทธิภาพอะไรนะครับแต่ช่วยระดับหนึ่งคือช่วยในส่วนของน้ำมัน
อืม
vacuum ไหลกลับเข้ามาหาตัวอุปกรณ์ของเรานะครับตัวนี้เป็น basic ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งขยับขึ้นมาเป็นรุ่น ซี เอสซี
ซี เอสอ่า
เอสวันนี้เราไม่ได้เอามาดูไม่ให้ดูนะครับเขาเรียกว่าคลาสสิก
อ่า คลาสสิกนะ
เนี่ยวิธีจำง่ายๆนะครับ ที บี สี่สาม Classic
อ่า
ตัวนี้จะเป็นสองเท่าของตัวนี้
ใช่
ก็คือแปดสิบสามลิตรเมื่อกี้สี่สิบลิตรใช่ไหมตัวนี้ประมาณแปดสิบกว่าลิตรแปดสิบสามลิตรนั่นเองนะครับก็ประมาณสาม
ถูกต้อง อ่า
ซี เอฟ เอ็ม ตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ซี เอฟ เอ็ม
ตัวนี้ หนึ่งจุดสี่ ตัวนั้น สาม ซี เอฟ เอ็ม นะผม
อ่า
แต่เป็นหนึ่ง stage นะ สองตัวนั้น
เป็นหนึ่ง stage ทั้งคู่นะครับที่ผ่านมาเมื่อกี้
ใช่รูปร่างหน้าตาเหมือนกันเด๊ะ
นะครับเหมือนกันเดะแต่ว่าต่างกันที่ในส่วนของห้อง
ใช่ ห้องข้างในอ่าก็คือว่า
ห้องปั๊มนะครับ
Tasco รุ่นใหม่ๆที่ออกมาดีไซน์เขาจะเป็นอย่างนี้เกือบจะหมดเลย
ใช่ครับ
ถามว่ามันเอามาแทนตัวอะไรมันก็มาแทนตัวเก่าที่เพิ่งออกไป
สี่สามศูนย์ เอส แซด
ถูกต้อง สี่สามศูนย์
อ่า
เอส แซดอาร์
แล้วก็สี่สองศูนย์ ดี แซด
ใช่ก็สี่สองศูนย์ ดี แซด ก็เป็นสอง stage แต่ว่าอย่างตัวของหนึ่ง
สอง stage
stage เขาก็คือทำแยกออกมาเป็นสองรุ่นสองแบบ
ครับ
แยกออกมาอีกอ่า
ให้เลือกใช้งานได้ตามฟังก์ชันหรือตามงบที่ลูกค้าตั้งไว้นั่นเอง
ใช่ ใช่ ตัวนี้ก็คือเป็นมอเตอร์ AC
เป็นมอเตอร์ AC นะครับหนึ่ง stage ที
ใช่
บี สี่หนึ่ง บี เอส แล้วก็
อ่า
ที บี สี่สามซี
สี่สามสี่เอส
เอสนะครับไอ้ตัวนี้หนึ่ง stage
อืม
ต่อไปเป็นรุ่นสอง stage ก็คือ ที บี สี่หนึ่ง ดี ดี
อ่า
ดี ดี ก็ double stage
อืม
นะครับเป็นสอง stage ที่เป็นสี่สิบลิตรแต่สอง stage นะครับข้อแตกต่างก็คือตัวแก๊ส
อ่า
ballast
อืม
แก๊สบา ballast
แคทบาบาลาด
แค่นั้นเอง
ถูกต้อง
นะครับแล้วก็ในส่วนของห้องอัดที่มีสองใบกวาดทำสุญญากาศได้ลึกขึ้นนะครับการันตีที่สิบห้าไมครอนแล้วก็ข้อต่ออะไรเหมือนเดิมสองหุ่นสามหุ่น
อืม อืม
ให้มาจัดเต็มอยู่แล้วสำหรับ TASCOBLACK
ทัสโก้ใช่มันมาแบบว่าเดี๋ยวนี้มา
นะ เขาจัดเต็มให้เราตลอดอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้รุ่นหลังหลังๆมาตัวไม่ตัวเล็กตัวใหญ่มันทำสามหุ่นมาให้หมดเลยเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าพักหลังๆมาพี่ช่างใช้เริ่มใช้สายสามหุ่นกันเพื่อความรวดเร็วในการทำงานเราเถอะตรงนี้เราจะได้ไปทำที่อื่นต่อ
ใช่ ใช่ ช่วงนี้แข่งกับเวลาฮะเพราะว่าน่าจะมีพี่ๆช่างหลายคนน่าจะมีคิวเยอะในการติดตั้งแอร์ด้วย
นะครับ ใช่ครับ ช่วงนี้หน้าร้อนด้วย
หน้าร้อนร้อนมาก
ร้อนจัดนะครับพี่ช่างแอร์ของเรา
นะครับผมใช่ช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าซื้อนะสำหรับช่วงนี้
แล้วก็ที่อัปเดตเพิ่มมานะพักหลัง
มาเป็นสวิตช์อย่างนี้เลย
มาเป็นสวิตช์แบบนี้แข็งแรงทนทานแล้วก็เป็น
เออ
power ปลั๊ก
อ่า
อ่าเป็นเป็นปลั๊กเหมือนปลั๊ก พี ซี ปลั๊กหม้อหุงข้าวปลั๊กอะไรเงี้ยครับ
<laughs> ใช่
มันก็สะดวกนะ
สะดวกสะดวก
แต่ห้ามทำถ่ายแล้วกันนะครับแต่สะดวกที่ว่าในการเก็บเข้ากล่องเก็บอะไรอย่างเงี้ยเอาเนี้ยยัดเข้าไปมันง่าย
ก็ใส่เรียบเรียบร้อยเลย
มันไม่ต้องไปไปม้วนไปไปม้วนแล้วก็พับก็ขาด
เออ เลขอย่างผมมองว่าในเรื่องของการซ่อมบำรุงด้วยนะ
ใช่ครับ
ซ่อมง่ายถ้าเกิดว่า
นะ เราส่งเข้ามาซ่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็สะดวกนะครับ
เปิดแค่นี้อืม
อ่าในนี้ข้างหลังแล้วก็ในส่วนของลวดลายไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามความเท่นะครับ
ใช่ อ่า อย่างที่คุณซีโร่เคยบอกไป
ใช่
อืม
เพิ่มคลีบเพิ่มคลีบเพื่อเพื่อเพิ่มพื้นที่เพิ่มพื้นที่แล้วก็จะได้ระบายความร้อนได้ดีนั่นเองนะครับเพราะว่า
อืม อืม ซึ่งยิ่งตัวใหม่มาเนี่ยมันก็ยิ่งคลิปถี่ขึ้นนะคุณซีโร่
พอเราทำตัวเล็กลงตัวเล็กลงปุ๊บพื้นที่ระบายความร้อนเราน้อยไงเราต้องเพิ่มในส่วนของฟินหรือครีบเข้ามา
เออ อืม ถี่ขึ้นอ่า อะไรหลายคนอาจจะสงสัยทำไม Tasco มาทำไมเดี๋ยวนี้แม่งทำมาตัวเล็กตัวเล็กตะน้อยตะเล็กตะน้อยอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าในเรื่องของเหตุผลในเรื่องของขนาดเวลาที่ช่างขึ้นไปอย่างบางตัวบางทีตัวสอง
อ่า
stage แต่ก่อนอ่ะอย่างตัวเออไอสี่หนึ่ง เอ็กซ์ ดี อะไรพวกเนี้ย
โอ้
ตัวอย่างยักษ์เลย
สิบกิโลเนาะ
ใช่
นะครับ
อันนี้มาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าให้ลองดูกิโลประมาณไม่เกินห้าโล
ครับ
น้องคุณซีโร่สำหรับตัวนี้ก็สะดวกในการใช้งานด้วยอ่ะ
ใช่ครับ มากๆนะแล้วก็ในส่วนของเรื่องพัดลมระบายความร้อนอะไรก็เขาออกแบบมาคิดมาเผื่อเลยเห็นไหมมันมีช่องว่างอยู่นะครับ
อืม อืมอืม อืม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 
ดึงอากาศหรือดูดอากาศออกไปไล่ความร้อนออกไปได้สบายมากในส่วนนี้
เออ เออเออเออ เออสสำหรับ
คือคิดว่าหมดแล้วนะครับ
โอเคเลยประมาณนี้เลย
แล้วก็ไซส์การ์ด
สอง stage
สังเกตไหม
ใหญ่เบอร์
ว่ามันใหญ่ขึ้นนะ
<laughs>
แล้วก็มีตัวหนังสือบอกชัดเจน min max ชัดเจนมากนะครับ
ใช่ เออ
ไซส์การ์ดผมชอบผมชอบผมชอบตรงนี้มากว่าเออทำให้เห็นไปเลย
เออ เออ
ไม่ไม่กักไม่กักเลยแบบรุ่นเล็กแล้วไม่กักเลยตรงนี้
ใช่ เห็นเห็นด้วยความที่แบบว่าเห็น
อ่าเห็นชัดเจนเลยน้ำมันดำแล้วนะเปลี่ยนเถอะอะไรเงี้ย
มองชัดมาก เออ อุ้ยก็
โอเค
โอเคเลยสำหรับตัวรุ่นใหม่ของ Tasco จะบอกว่าพวกตัวพวกนี้คือเอามาแทนตัวรุ่นเก่าที่เพิ่งออกไปประมาณปี สอง ปีที่แล้ว ที่จะเป็นตัวที่เขาอัปเกรด แต่เนี่ยคืออัปเกรดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะผมเป็นทางด้านของตัว vacuum เห็นขนาดเล็กอย่างนี้ แต่ว่าสเปคแม่งจัดมาก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าพี่ช่างคนไหนที่ช่วงนี้มีพวกงานไปติดตั้งหรืออะไรพวกนี้แล้วอยากจะได้ vacuum สักตัว ผมว่าค่อนข้างเหมาะ เพราะว่าอย่างตัวนี้สอง stage นะคุณซิโร่
ใช่ครับ
เราไม่ต้องแบกตัวสิบกว่ากิโลขึ้นไปแล้ว
ใช่
เราแบกแค่ตัวประมาณนี้ห้าโลเนี่ยขึ้นไปทำงานไวขึ้น
ทำงานได้ไวขึ้นหรือความละเอียด
อืม
งานตู้เย็นตู้แช่ตัวนี้ก็ก็ตอบโจทย์แล้วนะครับแล้วก็อยากฝากไว้ก็คือในส่วนของ
อืมใช่
TASCOBLACK เนี่ยอุปกรณ์อะไรเขามัน support อยู่แล้วก็ที่ที่พี่ช่างใช้ในปัจจุบันอยู่แล้วนะครับขอขอฝากตัวนี้ไว้
อืมอืมอืม อืมอืมอืม ครับผม
แล้วก็อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องลืม
อ่า ลืมเลย
มีน้ำมัน
น้ำมันมาให้
น้ำมันแถมมาให้
ผมชอบความที่เขาแถมมาให้สองอัน
ใช่ แถมมาให้สองอัน
เออ
ผงกันชงกันชื้นอะไรเรื่องของการใช้งานอีกเรื่องหนึ่งก็คือ
อืมอ่า โอเค
เหมาะกับงานที่ทำยาวๆเนื่องด้วยเขาเป็นมอเตอร์
อืม
AC
อืมอืม
นะครับ เสร็จตัวนี้ปุ๊บ vac ต่อเสร็จตัวนี้ปุ๊บ vac ต่อเขาทำสบายอยู่แล้วเรื่องของความร้อนเรื่องของอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
มอเตอร์ AC เขาเอาอยู่
อืม
นะครับอันนี้ขอฝากไปด้วย
อ่า
อ่าช่างคนที่เที่ยงคนไหนแบบรับงานไม่อั้นติดตั้งวันละสิบตัว
ก็ โอ้โห
จัดไปนะครับอ่า
รับไป ลุยๆไปเลยครับ
ลุยๆไปเลยนะครับ
ช่วงนี้ก็ลุยๆไปเลย ถ้าเกิดไม่กลัวดำก่อนนะ
อ่าโอเค
หยอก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 อ่ะ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวของ vacuum ทั้งสองตัวนี้ ความจริงสามตัวแหละ มันมีอีกตัวหนึ่งแต่ว่ารูปร่างเหมือนกัน ก็สามารถสั่งซื้อได้ของทางช่องทางของ Wechillmart ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ นะผม ผมลืมฝากเว็บไซต์ด้วยนะผม ตอนนี้มีเว็บไซต์ Wechillmart แล้วช่องทาง Marketplace ก็หาได้นะผมทาง Shopee Lazada หรือว่าจะเป็น NocNoc TikTok ตอนนี้เราก็มีลงคลิปแล้วก็มีช็อปอยู่ในนั้นนะผมเรื่อยๆ ยังไงก็ฝากพวกเราไปด้วยนะผม แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะผมในช่องทางของ YouTube Wechillmart Channel เราจะเอาสินค้ามารีวิว
รีวิวบ้างสาระบ้างไร้สาระบ้าง
สาระบ้างใช้และสาระบ้าง บางทีก็อยากทำคลิปแบบไร้สาระเหมือนกันนะแบบไปไปทำอะไรก็ไม่รู้อะ
อยากไปข้างนอกตอนนี้
อยากไปข้างนอกตอนนี้อยากออกข้างนอก เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะมีโปรเจกต์อะไร
อยู่แต่ในห้องแลบอยู่แต่ในห้องทดสอบ
มันไม่สนุกอะ
พี่ที่ช่างคนไหนอยากอยากให้เอาไปลองที่หน้างานนี้เอาง่ายๆที่ไม่ต้องขึ้นนั่งร้านนะ
ใช่
<laughs> นะ
ก็ยังไงก็ฝากไปด้วยสำหรับช่องทางเรามีคำถามข้อติชมอะไรก็บอกกับพวกเรามาได้ผมพวกเราไม่งองแงอยู่แล้ว เราทำให้
นึกถึงเครื่องมือช่างแอร์นึกถึง
วีชิลมาร์ทนะผมโปรเยอะส่งไวถูกใจท่านแอร์
วีคิวมาอ่า อ่า
แน่นอนนะผมสำหรับ Wechillmart วันนี้เราขอลาไปก่อนผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ